ว่าแล้ว อยากหาคนใหม่ ชอบนะครับ
เมื่อกี้บอกไม่มีแฟนครับ ใช่ครับไม่มีแฟนนะครับ
ก้าวพูดไม่มีแฟน แล้วที่นั่งอยู่เนี้ยใครวะ
วะ
แฟนไม่สนใจอ่ะไม่รู้เป็นไรอ่ะ ไปไหนครับ
เป็นอะไร
จะไปไหน
ไปหาอะไรกิน
วันนี้ทำเมินเขาเหรอ
เมินอะไรเนี่ยก็จะไปหาอะไรกินเฉยๆหิวข้าว
เมื่อกี้พอคุยด้วยก็ไม่คุยเป็นไรฮะ
ไม่มีอะไรแค่หาอะไรกินเฉย
ทำตัวผิดปกติอ่ะ ปกติไม่ใช่แบบนี้
ๆไม่
จะไปไหนกินข้าวกินด้วยดิวันนี้มีอะไรกินบ้าง
ปกติก็แยกกันกินนะปกติก็แยกกันกินนะ
ปกติก็แยกกันกินนะ
ไปไหนฮะ
โอ้ยเขาจะหิว
แล้วเขาก็หิวอ่ะ
หิวแล้วก็หากินของเธอดิ
คืออะไรวะแฟนไม่สนใจอ่ะพอไปคุยด้วยเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมทำเมินใส่เราอ่ะก่อนหน้านี้ก็ไม่คุยด้วยคือวันนี้เป็นอะไรไม่รู้วะงุนงิดใส่บอสทั้งวันเลย คิดว่าไม่สนใจบอสบอสจะสนใจเหรอเราก็ไม่สนใจดิก็แฟร์กันไปเราก็ไม่สนใจบ้างถ้าแฟนไม่สนใจแบบนี้บอสก็ต้องมีวิธีแบบแก้เหงาป่ะแฟนไม่คุยด้วยเราก็ต้องหาคนคุยดีครับเราก็ต้องหาคนคุยดีครับนี่เลยครับผมแอป BareLive อุ้ยบอกเลยว่าบอสเข้าไปทีไรก็แบบมีคนคุยด้วยตลอดอะมีแบบผู้ชายหน้าตาดีผู้หญิงก็น่ารักแต่วันนี้เราเน้นหาผู้ชายทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับน้องๆ ผู้น่ารักกันดีกว่า แฟนไม่สนใจก็ช่างมัน ว้าว แค่เข้ามาในแอปก็คือบอกเลยว่าสเปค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 หมดนี่เลยอ่ะ โอ้ my god ทั้งคลายเหงาได้แล้วก็มีผู้ชายน่ารักน่ารักมาคุยด้วยเราเข้าไปคนแรกเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวแกล้งทักไปก่อนมีเมนูอะไรให้กินบ้างครับห้องนี้
สวัสดีนะครับอันนี้พี่บอสใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วห้องนี้อ่ะมีเมนูหลายอย่างเลยนะครับผมจริงๆน่ากินทุกอย่างเลยอะ
จริงเหรอครับ โอ้ย
ไม่ทราบว่าพี่บอสอยากกินอะไรดีครับ
อยากกินเราอะตรงๆไปเลยอยากกินเราอะ
อยากกินเราอ่ะ พี่บอส
ได้ไหมได้ไหม
ผมอาจจะไม่ใช่ของเล่นนะครับผมแต่ผมนะเป็นของอร่อย
โอ้ยแบบเนี้ยอะพี่ต้องการอยากลองชิม
อยากลองชิมก็เข้ามาสิครับ
หวานไหมอะ มาถึงอาหารนะอาหารที่เขาทำของหวาน
พี่บอสต้องมาชิมเองนะแหละครับว่าผมอะหวานไหม
อุ้ยที่ว่าน่าจะหวานน่าดูอะ
แต่ถ้าพี่บอสอะไม่รู้ว่าจะมายังไงนะครับผม
ครับผม
ของผมอะมีทั้งรถม้ารถสปอร์ตจรวด มาได้ง่ายๆเลยครับ
พูดถึงรถสปอร์ตเอาไปหน่อยไป
โอ้ย
พูดถึงรถสปอร์ตแบบนี้จัดมาให้พี่สักหนึ่งเมนูหน่อยเด็ดๆเลยนะเอาเด็ดๆเลยนะพี่อุตส่าห์เปย์ไปแล้วว่า
จริงๆไม่ต้องทำอะไรอ่ะผมก็เด็ดแล้วนะ
อายพูดแบบนี้ระวังเจ็บตัว
พี่บอสคะ
ครับผม
ได้ไหมครับ
โอ้ย
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับผมแต่ถ้าพี่บอสอยากมาดูเต็มๆอะครับผมนั่งจรวดมาเลย
โอ้ยพี่อยากขับจรวดเอ้ย ตั้งจรวด คือบอกเลยว่า VJ ที่นี่น่ารักมากอ่ะทั้งชวนคุยเก่ง entertain ก็เก่งอ่ะอีกอย่างแบบ ช่วยให้เราคลายเหงาจาก ไอ้นั่นได้อ่ะบอสจะไม่หยุดแค่2คนหรอกเพราะวันเนี้ยบอสพร้อมเปย์แบบหนักๆเลยไปครับทุกคนคนต่อไปกันเลยสวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อน้องป้อนครับ
น้องป้อนพี่อยากป้อนเลยอ่ะ
ครับ พี่บอสอยากโดนป้อนไหมครับ
อุ๊ยอยากส
ถึงิผมจะทำกับข้าวไม่เก่งแต่ผมป้อนเก่งนะครับ
อุ๊ยป้อนอะไรเอ่ย
พี่บอสครับ ป้อนนมได้ป้อนนมได้ป้อนนมได้
ได้พี่กิน
ได้สิพี่หิวนมพอดี
เออโอ้ย
พี่บอสครับเอาหน้ามาใกล้ๆหน่อยได้ไหมครับ
ใกล้ใกล้พอยังครับใกล้พอยังครับ
ไหมครับ
ว่าแต่แฟนพี่ไม่สนใจเลยอ่ะจะมีคนแถวนี้สนใจพี่บ้างไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมสนใจพี่เองครับ
อุ้ยสนใจพี่หน่อยพี่เหงาอ่ะ
เดี๋ยวผมจะอยู่เป็นเพื่อนพี่บอสเองครับ
อยู่เป็นแค่เพื่อนแค่เพื่อนพอเหรอพี่อยากได้มากกว่าเพื่อนอ่ะ
ครับ พี่บอสอยากให้ผมทำอะไรถ้า <laughs> อยากให้ผมทำอะไรเดี๋ยวผมจะทำเป็นเพื่อนอยากให้ผมทำอะไรไหมครับพี่บอส
อย่าเขินดิ พี่อยากเห็นอะไรเด็ดๆอ่ะมีอะไรเด็ดๆให้พี่ดูไหมอ่ะห้องเนี้ยฮะ
พี่บอสดูดีๆนะครับ
ไหนพี่รอดูเลย อยากได้อะไรพูดมาสิพี่พร้อมเปย์จะเปย์ให้หนักๆเลย
เอางี้ดีกว่าผมอยากได้พี่บอสครับเอางี้ดีกว่าผมอยากได้พี่บอสครับเอางี้ดีกว่าผมอยากได้พี่บอสครับ
โอ้ อยากได้พี่เหรอ พี่ก็อยากได้เราเหมือนกันอ่ะ
พี่ก็อยากได้เราเอ้ย
ใช่ คืนนี้เลยป่ะล่ะ
แฟนพี่จะไม่ว่าเหรอครับ
พูดถึงแฟนพี่อีกแล้วพี่อยากได้แฟนใหม่ครับตอนนี้
เอาผมไหมล่ะครับเอาผมไหมล่ะครับเอาผมไหมล่ะครับ
เอาสิพี่รอกับนี้อยู่เอาอยากเอาเลยขอเอาหน่อยได้ไหม
เอาผม เอา อยากเอาเลย
พี่ไปถึงเอาใจใส่เราพี่ไม่ได้คิดอะไรเลยนะโอเคเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะไว้วันหลังพี่มาหาใหม่นะครับบ๊ายบาย ว่าแล้ว อยากหาคนใหม่ ว่าแล้วแม่ง มึงดูดิอะ เห็นไหมที่กูออกไปคุยอะก็ไม่ยอมคุยพอจะคุยก็ไม่สนใจ แล้วอยู่ๆมาไลฟ์ในเนี้ย คืออะไรวะ อยากหาคนใหม่ อยากหาคนใหม่
เสี่ยหมีครับเสี่ยหมีอยากให้นัทเนี่ยทำหน้าที่อะไรหรืออยากให้นัททำอะไรเนี่ยเสี่ยหมีพิมพ์มาได้เลยนะตอนนี้พร้อมแล้วครับ
นั่นไงว่าแล้วมาไลฟ์ทำไมวะเนี่ยเรียกชื่อไม่ถนัดขอเรียกที่รักนะครับ
เรียกชื่อไม่ถนัดขอเรียกที่รักนะครับได้เลยครับเสี่ยหมีตอนนี้พร้อมทั้งตัวเลยครับทั้งตัวทั้งใจเป็นของเสี่ยหมีนะครับตอนนี้
ไอเสี่ยหมีมึงเป็นใครมากล้าจีบแฟนกู ไอ้นัทไม่อยู่ใช่ไหม
เล่นแอบแอบไม่มีแอบเล่นนะครับระดับนี้นะครับก็เล่นกันเลย
ฮะ กล้าพูดไม่แอบเล่นไม่แอบเล่นได้เจอของดีเล่นแบบนี้ระวังพี่บอสโกรธเอานะ
เสี่ยหมีเป็นใครอ่ะนั่นอยากเห็นหน้าเสี่ยหมีจังเลยมาเล่นแบบนี้ไม่กลัวแฟนโกรธเหรอ
ไอเสี่ยหมีนี่เป็นใครเนี่ย
no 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 ตัวมัมตัวมันดาตัวสุนติถูกต้องครับเป็นตัวแบบตัวแซบเลยบอกเลย
นัท พูดไม่หยุดเลย ได้แซบสมใจอยากแน่
เมื่อกี้บอกไม่มีแฟนครับใช่ครับไม่มีแฟนนะครับคนนี้จองถูกต้องครับเพราะฉะนั้นนะครับว่าตอนนี้เราเนาะ
กล้าพูดไม่มีแฟน แล้วที่นั่งอยู่เนี้ยใครวะผีเหรอ
ใครส่งว้าย
ไม่มีแฟนไม่มีแฟน
รถสปอร์ตโอ้ยเสี่ยหมีเปย์หนักมากเสี่ยหมีเปย์แบบ
กล้าเปย์แฟนกูเหรอไอเสี่ยหมีกล้าเปย์แค่รถสปอร์ตเอานี่ไปเลย
โห
เอาไป
<laughs> อะไรคือใครเนี่ยคุณบี
ไหนขอดูหน้าเสี่ยหมีหน่อยดิโหไอเสี่ยหมีรูปหน้าแมวไอแมวอ้วน
โอ้โห เสี่ยหมีก็ไม่ยอม
เปย์อีกแล้วเหรอ
อย่างนี้มาอย่างนี้จัดให้เลย
จัดอะไรจัดอะไร
ใครอยากเห็นของดีเปมา
เดี๋ยวพี่บอสกดเอานะเตือนไปแล้ว
เดี๋ยวพี่บอสกดเอานะโอ้ไม่กลัวครับไม่กลัว
ไม่กลัวเหรอระวังโดนทิ้งล่ะ
เสี่ยหมีสู้ๆครับมาเลย
ระวังโดนพี่บอสทิ้งล่ะ แล้วเสี่ยหมีนี่เป็นใครวะมาขอดูเอวอะไรเนี่ย บอกว่าหยุดเนี่ยพอแล้วจะมาเปิดให้ใครดูอ่ะชอบนะครับ เสี่ยหมี
เอาไงเอาเอวเลยดีไหมหรือ
บอกว่าหยุดอย่า
ดูนิดนึงนิดนึงเหรอเอาใจเสี่ยหมีไปเลยดีกว่าเอาใจเสี่ยหมีไปเลยดีกว่า
เอาใจเสี่ยหมีไปเลยดีกว่า
บอกให้หยุดไง
โอ้โห
แม่งเอ้ยเปตัดหน้าไปดิจะหยุดไม่หยุด
โอ้ยเขิน โอ้แชมเปญมาใหญ่เลยโอ้ยเขินอะเขินมากจริงเขินมากจริงเขินมากจริง
เอ้า บอกว่าพอแล้ว
ลองนิดนึงแล้วกันเนาะลองนิดนึงนะคะแบบว่าเบาๆนะ
เรียกชื่อพี่หมีหน่อยไอหมีไอหมีไอหมี เรียกแบบนี้ไม่ได้ไอหมีฮะ บอกว่าหยุดไม่ไหวแล้วว่ะแม่งต้องตามมาดิ แม่งบอกให้หยุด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 
จัดชุดใหญ่ให้กับแฟนๆทุกคนแล้วกันเนาะที่เข้ามาดูแล้วกันนะครับว่าของดีมันอยู่ อันนิดนึงนิดนึงนิดนึง วะ วะ วะ
ทำอะไร
อะไรเธอ
ทำอะไรทำอะไร
ทำอะไรอ่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะฮะ
เปออกไป
เล่นทำไมอ่ะเสื้อถอดทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เสื้อถอดทำไม
เขาแค่ไลฟ์เล่นๆเฉยๆ
ไลฟ์ทำไมไม่ต้องไลฟ์ปิดไปเลย ขอฝากถึงเสี่ยหมีหน่อยดิห้ามมายุ่งกับแฟนผมเด็ดขาดจำเอาไว้
ไปแล้วนะครับทุกคนเจอกันใหม่นะ เสียดายจริงเลยกำลังสนุกเลยเนี่ย เดี๋ยวเราหาของไปง้อพี่บอสแล้วกัน ทุกคนรู้ไหมว่านัทเนี่ยไม่ได้มาไลฟ์ธรรมดานะหลายคนอาจจะคิดว่านัทมาแอบพี่บอสไลฟ์อ่ะแต่จริงๆนัทมาหาเงินนะจะหา ของไปให้พี่บอสด้วยเห็นบอกช่วงนี้อยากได้แผ่นเกมแต่ดูซิว่าเมื่อกี้ที่นัทไลฟ์ในแอป BareLive เนี่ยนัทได้เท่าไหร่เพราะนัทเห็นเสี่ยเปหนักมากอ่ะ ทุกคนดูนี่ดูสิ่งที่นัทได้จากการไลฟ์ว้าวมากเลยอ่ะอุ้ยเสี่ยหมี ได้และแผ่นเกมของจริงเพราะว่ามันราคาประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวนัทเนี่ยไปซื้อของมาง้อพี่บอสแล้วกันคนแบบนี้เนี่ยสงสัยต้องง้อด้วยของง้อด้วยตัวมาเยอะแล้ว
One week later.
อาแฮมอาแฮม นี
เฮ้ย
่
อะไรอ่ะ
อะไรเอ่ย
เดี๋ยวมาดูซิ
โอ้ยรีบเลยนะดูก่อนดูก่อน
เฮ้ย
ดูก่อนว่าเกมอะไร
รู้ใจทำไมรู้ใจ
อ่ะรู้ใจจริงไหมล่ะดูสิ
อุ้ย ว่าแต่ สองแผ่นเองเหรอ
สองแผ่นกี่บาท
ยังไม่พอป่ะ
ไม่พออะไรเนี่ยเธอจำได้ไหมวันนั้นที่เขาไลฟ์ในแอป BareLive ที่เขาได้ของขวัญมาเขาไปหาให้เธอนะ
จำได้ไม่เคยลืม
จำได้ไม่ลืมแต่ก็ต้องจำไว้เลย อะไรอะไรอะไรนี่เขาหาของขวัญมาให้เธอเลยนะยังไม่เอาหรอไม่ดีใจเหรอ
เอาเด็กของขวัญนะ
จะให้อะไรอีกไหม
ห้ามไปไลฟ์อีกดิ ไม่ให้ไลฟ์หรอก
อ้าวแต่ไลฟ์แล้วได้ของขวัญนะ
เอากันละ ให้ไลฟ์กันละ
หลายๆคนคงอยากที่จะเล่นแอป BareLive มากๆเลยใช่ไหมสามารถที่จะดาวน์โหลดได้เลยทั้งใน iOS และ Android นะครับผมไปดาวน์โหลดกันเยอะๆเลยนะครับ
เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะทุกคนกดลิงก์ข้างล่างดาวน์โหลดได้เลย
หากใครอยากจะเป็น VJ นะครับเหมือนที่นัดลองทำเนาะคือมันแบบสนุกมากและอย่างหนึ่งมันได้ของขวัญนะคือนัดโชคดีด้วยมีทั้งเสี่ยหมีเสียอะไรก็
เสี่ยหมีมันคือใครพูดมาดิฮะ
ไม่รู้จักหรอกแต่ว่า
พูดไม่หยุดเลยเข้าไปเสี่ยหมีเสี่ยหมีเนี่ยฮะ อย่าบอกมีหลังไมค์ฮะ รู้จักกันมาก่อนหรือว่าไง ฮะ
ไม่รู้แต่ว่าทุกคนไปดาวน์โหลดแอปมา
เดี๋ยวเถอะ เล่นเก๋โม